สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาวินฟาร์มครับผม โอ้ ฮ้อนแฮงพี่น้อง สอง สามมื้อละตั้งแต่มื้ออั่น ออกมาจากโรงพยาบาลพาบัก คอปเตอร์น้อยกลับมาบ้าน โอ้นั่นน่ะยังฮ้อน เมื่อวานนี้ ขึ้นไปซอย ไอ้วัดภูพี่น้องไปเฮ็ดไอ้ทางถนนเนาะ ไอ้ <coughs> ไปเทคอนกรีต ประมาณสอง สองร้อยเมตรบ่ ประมาณสองร้อยเมตรมั้ง เฮ็ดเมื่อวานนี่โอ้แดด มื้อก่อนนี่มื้อที่อั่น บาวิน ออกออกมาจากไอ้โรงพยาบาลเนาะ มื้อนั้นมื้อแรกที่วัดภูเขาอั่นเททางคอนกรีตเนาะ เบิดไปสิบคัน สิบรถ รถปูนนะพี่น้องสิบคัน เมื่อวานนี้อีก สิบ สิบสองคันเมื่อวานนี้ โอ้จน แดดคัก โอ้แฮงแบบลมลมลมร้อนอ่ะพี่น้อง ลมมีก็จริงแต่มันร้อนเอ้า แต่มื้อนี้ก็ ถือว่า ร้อนอยู่แต่บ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 ่ร้อนคือเท่าเมื่อวานนี้ แต่มื้อนี้มันถือว่าลมออกจะเย็นแหน่จักหน่อยอยู่ แต่ว่าก็ ร้อนคือเก่าพี่น้องประมาณเมื่อวานนี้สามสิบเก้า มื้อนี้สามสิบแปดแต่ในโทรศัพท์มันบอกว่าเป็น พื้นที่ที่มีฝนตกเพิ่นว่า ตกหยังบุแดดวันนี้ อันนี้บาวินก็เลยมื้อนี้บาวินก็เลยว่างเนาะ หลังจาก มาแต่โรงพยาบาลเนาะ ว่าง ตอนเช้าบ่ว่างเพราะไปพาพ่อไปธุระ กลับมาตอนเที่ยงว่าจะมาเฮ็ด บ่อกบเจ้าของนั่นล่ะโอ้เฮ็ดบ่ได้พี่น้องร้อนแรง ก็เลย มาเฮ็ดตอนนี้ ตอนจะออกค่ำๆขนาดนี้จะสี่โมง บ่ายสามจะเข้าสี่โมงแล้วเดะเนี่ย ยังร้อนอยู่ ก็คือมัน ก็คือจะเฮ็ดไอ้ ล้อมหยังเขียวไว้ไว้ก่อนพี่น้องแล้วค่อยจะ เอาเอา บักจกบ้านเฮาเนี่ยบักจกบักจอบเนี่ยนะ ตีบ่อเฮ็ดบ่อ เพราะว่าวินซื้อ อุปกรณ์มาแล้ว วัสดุอุปกรณ์มาแล้วไอ้แหงเขียว ซื้อมาสองม้วน นี่พี่น้อง แหงเขียวซื้อมาสองม้วน น่าจะพออยู่มั้ง อ้อมนี่ แล้วก็ อันนี้ก็คือ ของงอ อันนี้ไปซื้ออยู่โฮมวันพี่น้อง เพื่อจะเฮ็ดไอ้ อันนั้นระบายน้ำระบายของเสียนะระบายน้ำเสีย แต่อันนี้ไม่เกี่ยวเพราะอันนี้จะเอาไว้ใส่นะ ก๊อกนี่จะเฮ็ดใส่นะ พวกขอ งอขอหยัง แต่มาเฮ็ดนี่แหละ เฮ็ดบ่อกบต่อ มันนี้บ่าววินขอตัวเฮ็ด ปู หยังเขียวกัน ไปลุ้นกันว่า มันจะเป็นแบบใดโอเคพี่น้องไปรอชมกันเลยครับผมไป เสร็จแล้วครับ ไออันเนี้ยอาจจะต่ำเนี่ยเพราะว่ามันเป็นแค่เก้าสิบเซน แต่อันที่อันใหม่เนี่ยมันเป็นร้อยยี่สิบเนาะ ผมยังอันยานมันตูดอยู่ แต่เบิ่งแล้วบ่น่าจะ ก็จะประมาณนี้ แต่ว่า มีปัญหาหนึ่งก็คือเราต้องกั้นบ่อ บ่อกั้นนี่นะพี่น้อง กั้นบ่อเราจะเอา เอาแหงเก่าบ่ ต้องกั้นบ่อกั้นบ่อหนึ่งหนึ่งบ่อ กั้นสองบ่อสามบ่อสี่บ่อให้เป็นสี่บ่อนะกั้นกลางเดี๋ยว กั้นคู่ตัวนี้ อันนี้ฝั่งนี้กับกั้นฝั่งนี้อันนี้ไป ก็อยู่ก็จะประมาณนี้พี่น้องบ่อ ที่ออกแบบไว้ นะ อันนี้มื้อนี้นี่ได้แค่นี้พี่น้องเพราะว่าตอนนี้มันมืดแล้ว เพิ่งจะมาเฮ็ดตอนสี่โมง กว่าจะเฮ็ดเสร็จ มื้ออื่นพุ่นละตอนแลงพี่น้องค่อยจะมาถมดินอ้อมก่อน ส่วนกั้นจะพิจารณาอีกทีนึงว่าจะเอา เอาหยังเขียวบ่หรือว่าจะเอาสแลนเอาเบิ่งก่อนพี่น้องสแลนจั่งซี้ก็ดีเด้อนะสแลนกันหันมันนี่คันบ่คันไปซื้ออีกมันก็เขาขายเมตรละเท่าไหร่ห้าสิบบ่เออเจ็ดสิบบ่แน่ใจต่อเมตรหนึ่งอะนะโอเคพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าได้อยู่นี่ล่ะบ่าววินก็จะอันนั้นขยายบ่อกบออกมาจั่งซี้นะเพื่อเฮ็ดแบบให้มันเต็มแบบเต็มรูปแบบมันของมึงเพราะว่ามันที่เฮ็ดเข้ามาขายกบเนาะมันก็ถือว่าผลตอบรับดีนะพี่น้องยังบ่เฮายังบ่ได้อั่นเฮายังบ่ได้ประกาศหรือว่าอั่นขายลงเฟซจั่งซี้นะขายกบลงเฟซว่าขายแล้วเด้อจั่งซี้ไงยังบ่ได้ถึงอันนั้นเลยมันเบิดก่อนจั่งซี้นะมีคนมาถามก่อนแล้วคนมาถามซื้ออยู่นำสวนเลยนำฟาร์มเลยจั่งซี้มันก็ถือว่าโอเคบ่าววินก็เลยจะขยายลองเบิ่งปีนี้เพราะว่าตรงนี้ก็จะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติคือกันแต่ว่าตรงกลางพู้นก็จะอ้อมอยู่ตรงกลางตรงนี้จะอ้อมอยู่อ้อมเฮ็ดเป็นบ่อข้างนอกก็จะปล่อยมันเอาอย่างนี้คือโอเคครับผมมื้อนี้ได้เวลาให้อาหารปลาหดผักหดต้นไม้แล้วพี่น้องสี่โมงครึ่งละเอ้ยบ่แม่นห้าโมงครึ่งละห้าโมงครึ่งละพอเฮ็ดเสร็จปุ๊บก็จะฟ้าวกลับบ้านไปไปจะไปไอ้สีข้าวพี่น้องเพราะว่าป้าเอาข้าวเอาข้าวมาสีตอนบ่าววินอยู่โรงพยาบาลนี่เขาเจ้าเขาเจ้าให้ผู้อื่นสีให้แล้วบัดนี้ข้าวมันเบิดมั้งเพิ่นยังบ่มีข้าวกินมั้งเพิ่นก็เลยบอกบ่าววินเขามาให้ให้บ่าววินสีให้ก็บอกเพิ่นแล้วก็แล้วว่ามา <coughs> เฮ็ดบ่อกบก่อน เดี๋ยวจะกลับไปซื้อให้สีให้แล้วสิครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้พี่น้อง มาเฮ็ดบ่อกบ อยู่ในฟาร์มครับ โอเคคันไปคันมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ่าววินนะครับผม ฝากกดติดตามบ่าววินนะครับผมในช่องนะวินฟาร์มเด้อพี่น้อง ซับสไครบ์มาให้บ่าววินแหน่ ตอนนี้มันได้อยู่ร้อยกว่าคนพี่น้องจะผ่านช่องเงื่อนไขของช่องที่เขาจะให้ผ่านที่สร้างรายได้ได้นะพี่น้อง เหลืออยู่ร้อยกว่าคน และอีกอย่างหนึ่งก็คือชั่วโมงเนี่ย มันใกล้ละ ชั่วโมงมันเหลือเท่าไหร่เองบ่กี่ชั่วโมงดอกพี่น้อง แต่ว่าคนติดตามน่ะเหลืออยู่ร้อยกว่าคนถึงจะผ่านช่องน่ะ ช่องถึงจะผ่านบ่แม่นผ่านช่องช่องถึงจะผ่าน แล้วเขาก็จะพิจารณาให้ไอ้สร้างรายได้จังซี้พี่น้อง อีกอย่างหนึ่งก็คือบ่าววินอยากประสบการณ์พร้อมแสดงความสามารถพร้อมว่าบ่สวนเราขนาด พื้นที่ขนาดประมาณนี้เราปลูกหยังแหน่เราพัฒนาสวนเราได้จั่งใดแหน่ เริ่มต้นแบบใด สวนเราเป็นแบบนี้เราต้องวางแผน แผนไอ้สวนแบบใด ต้องหม้องใดขุดสระต้องหม้องใดเฮ็ดจั่งซี้นะ เฮ็ดสวยบ่สวย อันนี้สวยบ่สวย อันนี้เอาตามความความพอใจของเจ้าของสวนเนาะ สวยไผสวยมันคือว่าล่ะนะพี่น้อง นั่นแหละ ก็เลยอยากแชร์ให้คนที่อยากเฮ็ดสวนผสมเนาะ ไอ้บ้านสวนแหน่เฮ็ดสวนผสมแหน่เฮ็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงกบจั่งซี้พี่น้องให้เบิ่ง อันนี้บ่าววินก็เฮ็ดตามประสาน่ะนะ จากพื้นที่ป่ารกๆแบบต้นเนี่ยพี่น้อง แบบข้างหลังเนี่ยป่ากล้วย ตาป่ากล้วยพร้อมป่าหญ้าคาพร้อมเนาะบ่าววินก็ซื้อนำอ้ายของอะลุงซื้อนำลุง ซื้อปุ๊บแล้วก็ปล่อยพื้นที่ว่างจั่งซี้บ่าววินกลับมา ก็เลยมีความคิดที่จะลองเฮ็ดเบิ่ง ใช้หนึ่งสมองสองมือนะพี่น้อง ก็คือบักจกด้ามเดียวกับ กับมือเราเนี่ย เคลียร์พื้นที่ของเรา ในพื้นที่อยู่สองสองงานนะเนาะเคลียร์ให้มันแปลนปุ๊บเราอยากเฮ็ดหยังเราก็เฮ็ดเราอยากเนรมิตอิหยังใส่ในสวนเรานะเราก็เฮ็ดเอาจั่งซี้นะ จะเฮ็ดเกินกำลังพี่น้องเฮ็ดเกินกำลังมันเมื่อยแล้วก็มันนั่นลงทุนมันลงทุนหลาย แต่อันนี้เราเราเฮ็ดได้เราความสามารถเราเฮ็ดได้พอนี้ซี้นะเราก็เอาแค่นี้พอจั่งซี้นะ พอมันประสบความสำเร็จแล้วเราค่อยขยับขยับขยายไปซี้นะ มันจะ มันจะได้ง่ายกว่า คันตุ้มเทื่อเดียวเลยปุ๊บอะมันจะยาก ทุนสูงเพราะค่าใช้จ่ายช่วงนี้มันสูงแล้ว มันบ่นั่นคือสมัยก่อนเนาะ แล้วอย่างหนึ่งเราก็บ่มีรายได้พร้อมไง เพราะเราออกจากงานมาเนาะ รายได้เราบ่บ่มี เงินเดือนบ่มีแล้วจั่งซี้เราก็ต้องดิ้นรนเอาพี่น้อง แต่อย่าดิ้นรนเกินตัวพี่น้อง เฮ็ดไปทีละนิดทีละหน่อยเอา ความ ความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นพี่น้อง มันต้องมีสักมื้อแหละที่จะเป็นความสำเร็จของเราเนาะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่าววินก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผม ได้เวลากลับ ได้เวลาให้อาหารปลาแล้วก็รดต้นไม้แล้วพี่น้อง จากกันไปด้วยดอกทานตะวันอยู่ในสวนพี่น้อง สวัสดีครับ